ถ้าใครชอบเก็บเหรียญสายหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ ทุกคนอย่าลืมเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเหรียญรุ่นนี้ เขาเรียกว่า เหรียญสร้างบารมีเศรษฐีปีหกสี่ ผู้จัดสร้างก็คือคุณอิดนะครับนะคุณอิดจำได้ก็คือคุณอิดเนี่ยแหละอืม ดังนั้นจำนวนการสร้างเนี่ยว่ามี สองพัน เหรียญนะเฉพาะเนื้อทองแดงที่รมแบบนี้นะอ่าทองทองแดงผิวนี้มีแค่ สองพัน เหรียญดังนั้นก็คือจำนวนการสร้างเท่ากับเหรียญสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณเห็นไหม อ่าส่วนผู้แกะพิมพ์ก็เป็นช่างเดียวกันกับแกะเหรียญสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าด้วย ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้ วิ่งวิ่งจริงๆไวจริงๆตามไม่ทันนะครับนะ ตามไม่ทันทุกคนดู เก้ทำไม่ได้แน่นอนดูไว้นะครับนะเก้ทำไม่ได้ไม่ได้แน่นอนมีแต่ใยแมงมุมเต็มเลยนะครับนะ ใยแมงมุมเต็มเลยนี่เห็นไหม เต็มเลยนะครับนะดังนั้นก็คือทุกคนจำไว้ว่า เหรียญรุ่นนี้ อนาคตเขาว่าแพงกว่าเหรียญสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณนะครับนะ เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ออกตัวมาก็แรงกว่าด้วย แค่ออกตัวเฉยๆก็แรงกว่าเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะ ปัจจุบันออกมายังไม่ถึงปีราคาอยู่ห้า หก เจ็ดพันแล้วนะครับ ดังนั้นขอฝากทุกคนว่าถ้าทุกคนมีกำลังในการเก็บ อย่าลืมเก็บเหรียญนี้นะครับนะ อย่าลืมเก็บนะครับดูตัวตัดของเขาดูเนี่ยดูตัวตัดดูอ่าตัวตัดนี่ก็เป็นคลื่นๆแบบนี้แหละครับเป็นคลื่นๆนะ อ่าเห็นไหมเป็นคลื่นๆเห็นไหม อ่า จำตัวตัดนี่ไว้นะครับนะแต่ถ้าไม่จำตัวตัดก็ไม่มีใครสามารถทำได้นะครับแบบนี้นะทำไม่ได้แน่นอนนะ ดูใหญ่แมงมุมดูสภาพคมเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะว่าโดยวิธีไหนนั่นแหละครับบรรยายโดยวิธีไหนก็ไม่ได้นะดังนั้นก็คืออยากจะบอกทุกคนว่า เหรียญรุ่นนี้มาแรงจริงๆมาแรงจริงๆทุกคนเก็บได้รีบเก็บเลยนะครับนะรีบเก็บเลยเพราะว่ามาแรงมากอนาคตสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยทุกคนคอยปล่อยนะครับนะและทุกคนจะได้ดีในช่วงนั้นเองนะครับนะถ้าทุกคนมีกำลังเก็บได้เลยนะครับเก็บรีบเก็บเลยนะครับนะชั่วโมงนี้ราคาก็เกือบเกือบหมื่นไปแล้วนะครับนะ เกือบเกือบหมื่นไปแล้วนะดังนั้นก็ฝากไว้อยู่ประมาณนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมย้ำอย่าลืมเก็บนะครับนะ เพราะฉะนั้นขอบคุณมากที่ ติดตามนะครับสวัสดีครับ